Garmin Venu 2S นะครับ อาการที่ส่งมาก็คือเชื่อมต่อสายชาร์จขึ้น 100% นะครับนี่นะฮะ ถอดสายชาร์จนะครับ เครื่องดับทันทีนะครับ กดเปิดเครื่องด้วยพลังงานแบตเตอรี่ไม่ติดนะครับนี่นะฮะ ก็ต้องแกะออกมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะครับ มีปัญหาที่แบตเตอรี่นะครับ Venu SQ2 นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะครับ ก็นำไปจับสัญญาณ GPS ตั้งเวลาเป็นปัจจุบัน เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่นะฮะ ก็ทุกอย่างทำงานได้ตามปกตินะครับ นี่นะฮะจากตอนแรกเครื่องที่ส่งมาไม่สามารถที่จะ เปิดเครื่องหรือว่า ชาร์จไฟเข้าได้นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนแบตเตอรี่เสร็จเรียบร้อยก็ทำงาน ได้ตามปกตินะครับนี่นะครับ ก็ทิ้งไปนะครับ ทำงานได้นะครับ นี่นะฮะ ก็ตรงนี้ก็ได้รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยชาร์จไฟเข้าเต็ม 100% นะครับ นี่นะฮะเสร็จเรียบร้อยครับ แสงเซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ